สบายดีป่าลุงมาพอกับช่องน้องเคส
สบายดีปะลุงกินข้าวเด้อ
สบายดีปะลุงมาเด้อกินข้าวนำกัน
นี่ก็กินข้าวยามแรงๆป่าลุงเลย
แกงปลาแน่กินข้าวยามแรงๆ
น้องแคนก็บ่ได้คอยลงคลิปเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณป่าลุงเลย
มันมีสัญญาณ
เดี๋ยวจะให้น้องเพตตี้ไปตากล้องป่าลุงเลย มาน้องเพตตี้
กินข้าวยามแรงๆปะลุงเลย
สบายดีป่าลุง
น้องแคนกินข้าว
ข้างๆกินข้าวกับปลาปูปะลุงเลย
กับแกงปลา
กับแกงปลาปะลุง
กับแกงปลา
กินข้าวกับน้องแคน
แกงปลาเค็งป่าลุง
พี่น้อง แพตตี้กับพญายไม่ใหญ่
แกงปลาเค็ง
กับปิ้งปลาดุกตัวหนึ่ง
ไปลูกน้อยตัวหนึ่ง
ป้าเถอะปะลุงมักหุ่ง
โอ้โหจะตำกินง่ายมื้ออื่น ปะลุงไหม
ที่ตามกินปะลุง จำบักหลาย
หุงเอามาแต่น้ำข้นนุ่ป่ะลุงเลยไปชี้ขาวเลยเพิ่นเอาหะ
น้องนั้นก็เมื่อบ้าน
ดังนั้นพอน้องแคนก็เมื่อเกี่ยวเขาอยู่บ้านปะลุง
พอน้องแคนกับเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้าน
เอาชุกเลยป่ะลุงเลย
ข้าวชุกเลยเป็นเมื่อเกี่ยวข้าว
ชุกให้หนึ่งป่ะลุงก็ชุกตัวดำก่อนให้ใหญ่ดอกป่ะลุง
กินเขาปะเลย
เป็นไง เป็นกระปูแน่
มันนี่ก็ลมแห้งป่ะลุง
ลมกระแห้งแน่แล้วปลาดุงเลยในที่หนาว
มันลมหนาวป่ะลุงเลย
ลมก็แห้งปะเลย โอ้ปะเลย
นะเอาไป
ห่มไกลๆ
ตึกแห่ มันก็ย้อนแห่ได้
ไอ้หลาไป ไอ้ไปตึกแห่ปะลุงเลย
มันไปตึกแห่ ไปได้ไหม
น้องไปตีว่าพี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุง
ไปสู่ไทยไปโรงเรียน
น้องแก้นกะ สู้บริสุทธิ์ถ่ายคลิป ไปโรงเรียนปะลุงทั้งไปทั้งตอนแรกตอนเช้า
มันนี่ก็บ่
มันไปเขา
ได้เข้าไปเลย
เมื่อเอิญกับเมื่อไหนปะลุง
มันนี่ก็วันที่7วันที่8ก็เข้าไปเลย
กินข้าวไปเลย
แกงปลาเนาะฉันบัว ตำมาหุงแล้วมาอื่นเนี่ย
ตามปะหง ผมมีคนอยู่คนกิน
ตำหุงจังวะ
มากินกับบ่มี
ตำส้มน้องแคน ต่อไป ปลาลุงเลย เลย
ปลานั่งออกก็
<laughs>
วันบ้าน
นี่แต่ห้องกระปู
ไม่ปน
มันไม่ได้ปนเลย จับกินไผกินมันนะ ไปลงเลย
เนี่ยกระปูใหญ่ๆแล้วกระทังอ่ะ มันจะเอาจีปน
กระปูก็สิพังแต่กระทังไว้ ไว้ตีปน จำไผจำมัน
แค่นั่งตะหมอบแน่
แม่นก็มาออก
จันรู้จักหยัง
อย่างนี้ก็ได้กันว่าเขา
อันว่าเขาไม่ยังหรอก
เฮ็ดก็บ่ออกเนาะ
มันไก่ยามออกเลยมัน
ยังอ่ะป้ายังแม่ป้าบูป่ะ
ดินแห้ง มาดู
ปลาบูปลาดุก
บ่
ปลาดุกจะกินเบิดปลากันเด้อ
หัวมันแล้ว
ใครสิไปกิน
น่ะมีแต่ก้างมัน เสียน้ำเต็มหม้อ
มืดเบิดปลาลูกเลย
ใส่น้ำเต็มหม้อปลาดุงเอ้ย
โอ้ถูกปลาลูกเลยน้ำเต็มหมอมันบ่มีของกินปลาลูก
ไปกินน้ำก่อน
เย็นแล้ว
น้ำแกงปลา
น้ำช่วยกินน้ำ
น้ำแกงปลาใส่หมกบวบ
เอ้ย
ไว้ให้ได้
สบายดีป่าลุงมาพอกับส่งน้องแคน นี่กะเกี่ยวข้าวแล้วก็มาพาดลุงเลย
นะ
สบายดีป่าลุงแม่
ไปดีปะลุง เกี่ยวข้าวใหม่
น้องโดนัทลุงไอตีเขา
เขาก็
สบายดีป้าลุง ฟาดครับ
พลาดนะแม่น้องนัน
เขาบัวลายเลยค่ะเอา
เขาบ่หลายป้าลุงเลย ร้านก็เลยพลาดนะ
แต่ก็เจ้าก็ซีแบบกระเทิน เอาก็ตีเอา
โอ้น้องโดนัทเก่ง
แคนกับบริคอยลงคลิปปะลุงเลย
มากับเขามาบ้านไปลุงเลยมาเขามาลงคลิป
หน้ามีใหญ่มีสัญญาณปะลุง รับขอโทษขออภัยหลายเด้อปะลุง ร้านกับบริคอยลงคลิป
ขวเบิดเลย ตียังไงนั่นตีโจ
ยันไป
เคยพาดเขามาแต่น้อยจนใหญ่ปะลุง
หูแล้ว
ลูกน่ะพาดเขาบ่เป็นก็ตีเอาปะลุง
เด็กๆบ่เคย
โอ้มันไม่เลยละมัดนึงแล้ว เอาเลือกนะคนเนาะ
เคียงมาดูฮะ
เฮ้ยสเคียสเปนเลยนะ
โจมาดูรันเคียง
นั้น ยกเคียงมาเลยลูก
อยากนอนเลยปลุงเลย
เอามาเอานั่นไปกูกบ
เขากระหยาบเลยปะลุงเลย
เอานอน
นานไม่นะ
บอกนั่น
ไอ้นี่
เคียง
เคียงนั่น
นั่นทั้งหลัง
ผ่าน
เขาเนี่ย
พี่อ้ำยังใครกลัว
เขารีบทิ้งตัวทำ ได้ก็บ่เต็มหมากเต็มหน่อปะลุงเลย
หูมันพุ่งออกน้ำแหละ ถ้ามีพัดบอขึ้นสูงๆแม่
อะไร มันแตกเปิดวะ
เดี๋ยวได้เป็นมิดเลยบ่จัก เขาก็ออกเลยเป็นไงหน้าบ้าน ชุกน้ำเลย เขาลุงบอยก็ชุกเลยบ่จักฟันนี่เป็นเลย ว่าแล้วลุงบอยเราดำก่อนเป็นเลย
โอ้จนหูอื้อปะลุงเอ้ย
เบิ่งน้องดูนะ
มันเป็นเขาหยาบมันก็เลยบ่ออก
สบายดีป่ะลุงเนี่ย
ไม่ยาปะลุงแม่ลูก
ไป
พี่ญาปะลุงไหม
เอ้ โอ้ ยยังปักดากูนี่
น้องแคนคือบ่ได้เมืองเฮียนมานี่
โรงเรียนบ่เข้าป่ะลุง ว่ามื่นบ่
เป็นเฮ็ดบุญขมังบ่
บุญเขาเมาอยู่บ้านน้อง บ้านนาบ่อบ่ได้ป่ะลุง น้องแคนก็มาบ้านหญ้าป่ะลุง น้องเพตติ ขี่รถถีบไปเลย เขาเชื่อว่า
นี่ โอ๊ะไปทางไหนอีกล่ะ บ่เละเหรอวะ
หาน้องเพตติก่อน อืม น้องปฏิกะมาแต่หันค่าอะไร จะคนไปซื้อหยัง
บายดีป่ะลุง
ซื้อยา กินนะฮัตตี้ขนมนะ
กินแน่
แบ่งกันกิน ชื่อขนม
เอาตัวนี้ เอาเสร็จ
กินเนี่ย
ผัดบัวได้เดือนเดียว ก็ผัดบัวได้
นี่ดูหลอดไปดูเลยอะไรพัน
เอาไป ทองได้บักแนมได้แล้ว สมน้ำหนา
เออ
แกอันนี้มันลา จะพี่เอาไปละ
พันโบเสร็จเอาเนาะ
ผัดบัวไปละ
ปันกัน
กินละถ้ากินแล้วนะก็ยังกิน
ฮ่ากินเยอะหลอด
เสียครับ เออแบบพอมึงอีกกูก็ดี
เอื้อยน้องแคนไปดูเลย
เนาะ แต่มันคลาย
หลายหลาย
เฮ้ย
หลายของเขาตื้อ
เราไม่มีน้ำหนัก เพราะ น้ำไม่มีน้ำหนักมัน ตำนี้
ลาเด้อป่าลุงผักเบิ่งผักชมช่องแคนขอบคุณกำลังใจช่องแคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีปลาลุงเบิดสุขทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปลาลุงให้สุขภาพเข้มแข็ง
สบายดีป่าลุง
เงินทองกำลังไหลเทมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นให้ปลาลุงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อ
น้องปฏิ
สบายดีป่าลุง
ฝากช่อง น้องแคนให้เด้อปลาลุงเป็นกำลังใจให้น้องแคนหลายๆเด้อปลาลุง
ไปแล้วบ๊ายบายไปดูเลย
ตอนนี้กำลังก็สิไปพาดเขาต่ออีกปลาลุงเลย